มามื้อนี้ย่างแซ่บๆหัวบ่ถือกับแซ่บคือเก่าแซ่บได้คือเก่า อืม
งาม
เนื้อเสือ
ไข่หลัง
ไข่หลัง
เอาย่าง
เดี๋ยว
กินกับ แนวแซ่บอีกแบบหนึ่ง
มันมีอีกอยู่ยายนุ่งกักไว้คิดอยาก ออกมันมันคือสิแซ่บ
ย่าง
บักบก
ย่างหมักบกอีกเอา
เอ อใส่น้ำใส่น้ำ
โอ้โห
กินเนี่ยมัน อิ่มหนำสำราญรสนะมื้อนี้ผิดหวังจากแนวอื่น <laughs>
บักบกบักแต้เอา
เออบักบกบักเตย่างมันโลดพี่น้องเอ้ย น้ำมันเต็มที่แล้วมื้อนี้แซ่บๆกับลูกกับหลานนี่ละมื้อนี้
อันนั้นบักแต้ป่ะล่ะ อืมแต้น้อย
บกมีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่
โอ้คือสิกินหลายแต่กินเบิดเดี๋ยวมันก็
<laughs> บักบกบักแต่เอากินโลด
ปลาตัวตาย
อืม กินอย่างเดียว
หลายโพด เอาพอพอพอ เอาพอแล้ว ยังจะเอาใส่อีกอยู่เอา
นะอย่าห้าม
ปาดตัว
อืม
น้ำตาลปี๊บใส่
ใส่น้ำตาล อืมนี่ละ
ผงปรุงรสเนื้อเนาะ
จ้า อืม
ซีอิ๊วขาว
เล็กจักหน่อยย่างเล็กๆละน้อยมันก็หอมทั้งตัว
น้ำมันหอย ผงนัวจักหน่อย
ผงนัว ละพอแล้ว ทำ
มัก
เนี่ย
สูตรนี้รับรองว่าแซ่บแน่นอนบ่แม่
ออกเค็มนิดๆหวานนิดๆโอ้ย
อ่า มักถิ่มไว้จัก สิบยี่สิบนาทีก็ย่างได้เลยครับ บ่ยากบ่ยากสูตรนี้ สูตรบ้านๆ
อ่า ย่างเลย ลืม <laughs>
อ๋อ
คลุกๆๆกันมันเข้ากันก่อน
เรียบร้อย
ให้มันเข้ากันสม่ำเสมอย่างแซ่บๆก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆให้มันซวงวะซวงบะกันนะ
ก็เรียบร้อยแล้ว ย่างกินแซ่บๆจังสิพี่น้อง เนื้อเสือแน่ บักบงบักแต่แน่ไข่หลังแน่นี่แหละ มีหยังก็ เหลือๆมาจากร้านก็มาลงนี่แหล้วครับผม หาแนวอยู่แนวกินแรงนี่แหล้ว
อันนี้ยายน้องคืออยากบอกเลยก็เลยเก็บไว้
อืม อืม ใครอยากก็สั่งมาเด้อบักบงบักแต่ อืมสิอู้สิอ้อมก็ว่ากันไปเนาะแม่เนาะ
สิลวกกินก็ได้
อืม เอาล่ะครับผมมาเฮ็ดกินอยู่บ้านก็เฮ็ดกินแบบง่ายๆจังหน่อยต่างพักผ่อนไปในตัว
<laughs> โอ้เต็มหีบเลยเดี๋ยวก็ย่างรอบสอง
มีตำบักหุ่งอีกแล้ว
ขาดบ่ได้คันมีย่าง <laughs>
มึงดูโอ้ย
โอ้
มึงเหลืองงามทักเลย
กำลังงามแล้วกำลังงามกำลังงาม
ฮะ
ไป สุกแล้วแหละ ไปลุยห้องหาหมองกินมาเนี่ยพ่อเอ้ย
โอ้เอามา แนวย่างกันเรียบร้อยแล้วครับผม เอาตำบักหอกตำบักฮุง
อืม ขั้นเขียวขั้นเขียว
อ้าเป็นแต่เพชรแต่แดงใจวายอยู่ท่านผู้ชมเว้ย
<laughs>
อืม เอา มาเทมาเทโหลด ตะลงไป ตีก็ลดเนื้อก็ได้มาว่างว่างว่างแต่ละแม่ อืมมาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานก็ได้มามากินน้ำกัน กินพวกนี้มันต้องโฮมกันหลายๆได้จูบจับจูบจับจูบจับ
พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ก็มาเด้
อืม
อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เอา หวยหวยบอกยังกินดีอยู่ดีอยู่เนาะเจ้า
<laughs> มา โอ้ยแซ่บคือเก่าจ้ะ อืม
บ่ถือแล้วครับผม บ่ถือก็กินคือเก่า
บ่มีโศกนำเพิ่น
มีสุขลาบ
มีแต่ลาบมีตั้งแต่ย่าง <laughs> เพราะว่าอยู่ร้านนั้นมีประจำแล้วแม่นบ่ <laughs> อืม
มีแต่ลาบกับก้อย แม่นแม่นครับผม อันนี้แล้วแนวขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งนี่ล่ะ
จ้ะ มื้อนี้ย่างแล้ว ก็เลยตำบักหุ่งนวลใส่กันมามามาพี่น้อง
จักสิก้อยจักหยังก็ กินเบิดมื้อเบิดเว็นแล้วก็ เฮ็ดให้ลูกค้ากินก็พอปานนั้น
มานวลโลด
เจ้าของก็ ย่างอะตัวเพิ่นว่าได้บักบกบักแต้มาเพิ่นอยากกินบักบกบักแต้
คิดอยาก
ไสล่ะตอนบักบกบักแต้
เดี๋ยวต้องเหนียวตำบักหุ่งกัน
เออแม่หามาจากตอนเด้อ
ฮะ อืม
เขาคือว่าแซ่บคักแน่ล่ะย่าง
หั่นแล้วหั่นแล้ว
ย่างบักบกบักแต้
อยู่ข้างหน้าอยู่ร่วมกันไปหมดเลย
บ่นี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 ่
จ้ะ นั่นละ
อ๋อบักบกบักแต้ มันนิ่มตัวพี่น้องเอ้ย อ่าเนี่ย
<coughs> มัน
อืม อืม
กลับจากร้านมาก็บ่ได้คือฮอดแต่เรือนเรื่องซานฟ้าวเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> กลับมามีแต่เป็นข้าวเป็นข้าวมาโลดฝนก็ได้
อืมมัน เป็นการมาพบมาพ้อกัน มาคุยมาทักมาทายกันซื่อครับผม
ผักกันจองก็งามงาม <coughs> อยู่ร้านก็บ่ค่อยได้กินเด้ <laughs> ก็ได้กินแต่ยามมื้อแลงเวลา พบพี่พบน้องนี่ล่ะ
อืมนี่แหละ
อืม
กินเวลาไหนคือเก่าเหรอครับผม ตอนได้เจอนานทุกมื้อ อืม
เนื้อเสือก็มันมันดี สุดยอดกว่ามันเลย อืม
เนื้อเสือย่างพอนิดๆใส่ไฟแห้งๆจักหน่อย แต่ว่าหากพริกดูๆเอา
ย่างจาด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 ความร้อน
อืม
กรอบดี
แบบมีเดียมแรเนาะมื้อนี้เขาก็เลยบ่ปานใดคือเอากินจักคำสองคำกันโซ่ท้อง
กินตำบักหุ่งแหละ <laughs> คำใหญ่ๆอืม
การหมักการย่างเนี่ยใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยเด้อเนื้อปริมาณอั่นเท่าใดก็วัดความหวานของเจ้าของไปในตัวพร้อมคือว่าเจ้าของมักปานใดก็ใส่เออเป็นเนื้อกิโลหนึ่งก็
หมักแล้วให้มันออกเค็มหวานนิดนึง
ออกเค็มออกหวาน
จ้ะ
แต่อย่าเค็มหนักเดะอืมข้อสำคัญคือ
มันสิแซ่บเลยเวลาเราย่างแล้ว
อืมใส่ผงปรุงรสเนื้อมันสิเข้มข้นกว่าผงปรุงรสหมูของเนื้อโดยตรงเลย
ของหมูก็ใส่หมูเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าผงปรุงรสเนื้อส่วนมากเพิ่นสิบ่เอามาขายว่ามันเพิ่นว่าผมไปถามร้านเพิ่นแล้วเพิ่นว่ามันอายุสั้นว่าซั้นคือว่าเบิดอายุเขาเก็บคืนดังนั้นเราต้องไปถามร้านค้าว่าผงปรุงรสเนื้อ
อืมมีเดียมมีเดียมส่ำนี้โอ้ย
การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำทุกมื้อนี้ก็มันต้องใช้เครื่องตัวช่วยเบิดเนาะแม่เนาะมันบ่มีดอกครับผมที่เอาแบบดั้งเดิมแท้ๆบ่ว่าร้านใดดอกอืม น้ำมันหอยแต่ว่าคันใส่ไอ้ซีอิ๊วขาวแล้วก็บ่ต้องใส่ไอ้เกลือเด้องดคันเราบ่มีซีอิ๊วขาวก็ใส่เกลือแทนได้ในกรณีเราย่างกินเองอะนะแต่คันย่างค้าย่างขายก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่ง
ใส่ฝาเขียวฝาขาว
อืม
ชูรสรสดีจักหน่อยเนี่ยก็แซ่บแล้ว <laughs> อืม
อีกเคล็ดลับหนึ่ง ตอนเราไปซื้อเนื้อนี่เราบ่ต้องเกรงใจเขียงเนื้อ ไปบอกมันเลยว่าเราสิเอาเนื้อส่วนใด เอาเนื้อเสือก็บอกเสือ อืม ถ้ามันบอกว่าบ่มีเราก็บ่เอา เพราะว่าเราสิเอามาย่างเด้ แม่นบ่แม่ อืม เราเราต้องเจาะจงเลยถ้าเราสิเอาเนื้อลาบก็เออ เอาเนื้อสันเนื้อหยังก็ว่าไป เห็นบางคนไปสั่งเนื้อ อันนี้คนคุ้นเคยอยู่กับเนื้อเนาะ กับกับแม่นงนี่ เอาเนื้อแหน่ซื้อเนื้อแหน่โลหนึ่งว่าซั่น
แม่ค้าเพิ่นก็ตัดเนื้อให้แล้ว
เออเพิ่นก็ตัดแต่เนื้อให้แล้ว มันบ่มันก็มีเครื่องในเครื่องนอกเพิ่นรู้ว่าเราเพิ่นสิเอาไปลาบอยู่ แต่ว่ามันเป้าหมายของเนื้อเนื้อมันมีหลายแบบเดะ แล้วก็หลายราคาพร้อม
แม่นจ้ะ โอ้ ดอกงามงาม เก็บทุกมื้อ
เนื้อซี่โครงก็ราคาหนึ่ง เนื้อเศษก็ราคาหนึ่ง อืม เนื้อสันก็ราคาหนึ่ง เนื้อน่องลายก็อีกราคาหนึ่ง
อื้อฮือ คุยเอาเนื้อเสือนำ
ดังนั้นเวลาไปซื้อเนื้อเนี่ยเราต้องเจาะจง
อืม
บ่เห็นคลิปต่างประเทศบ่ท่านผู้ชม จะไปเห็นว่าเนื้อว่ากอกว่าขิวเนาะ อืม เนื้อส่วนนั้นส่วนนี้โอ้ยก็จะเฮ็ดดีตั่ว ของเราก็ต้องมีมาตรฐานในกัน ประเทศไทยเราเราก็เอิ้นเนื้อโหนกเนื้อเหนิกไปตั่วแม่นบ่ <laughs> เนื้อไอ้คงไอ้เข้ไปตั่ว ส่วนนั้นส่วนนี้ก็ว่าไป ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเราเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวสิหาว่าเรา ไปเอิ้นตามฝรั่งเขาไปเอิ้นตามเมืองนอกเมืองนาเขา เราก็มีเอกลักษณ์ของเรา เนื้อไอ้เข้เนื้อไอ้ช่อนเนาะ อืม
อืม
เนื้อไอ้แหลมเหรอ ว่าไป โอ้ มื้อนี้เนื้อเสือนี่แซ่บเดะแม่ มันเป็นเสือ เสือกรอบ
แม่น
พอมาย่างแล้วมันพอดีเลย เราใช้ไฟแรงนะ
จ้ะ
จวดจ๊าดบ่กี่ครั้งก็เอา เราเอาเลย
พี่น้องแซ่บอย่างเดียว
มื้อนี้มาให้ความรู้เรื่องการไปซื้อเนื้อแล้วก็ การหมัก
อืม นี่บักบก
อืม อย่างเนื้องัวกะป้อบ้านเรานี่ เพราะว่าพื้นเพคนอีสานบ้านเราส่วนมากก็มีแต่อ๋อแต่อ่อมเนาะ อืม ส่วนมากก็เพิ่นบ่ได้คัดสรรเรื่องเนื้อ ทุกมื้อนี้เนื้อมันมีหลากหลายครับผม เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ต่างต่างมาผสมปนเปกัน มันก็เลยเกิดเนื้อคุณภาพขึ้นมา
แม่นงัวอิหยังมันหลายหลายจั่งซี้บ่
อือ อืม
จักมันหลายหลายจั่งซี้แหม
อืม พวกอเมริกันบราห์มันน่ะ อืม พันธุ์บราซอกบราซิล
มันหลายเนาะ
อืม พวกเขาเจ้ามักมักเดะ ก็มีเนื้อของญี่ปุ่น
โอ้
เนื้อวากอกวากิว
ใส่บักบกหน่วยบักใหญ่เลย
เนื้อของออสเตรเลีย แบบเราก็บ่รู้ แบบ
อืม
สมัยแต่กี้เรียนหนังสืออยู่ก็บ่รู้หยังหลายดอก อั่น เรื่องเนื้อ รู้แต่ อั่น มันมีในตำรับตำรา อเมริกันบราห์มันเพิ่นว่า <laughs> ตัวใหญ่ใหญ่บักใหญ่ใหญ่น่ะ
อื้อหือ
เห็นหลังมันเป็นนม
แซ่บคักมื้อนี้
เห็นหลังมันเป็นหนวกๆ โอ้ กูอยากกินบักพร้าวมึงเด้ว่ะ <laughs> อืม
อ่านกินมันอีกแล้ว
พอไปกินไปกินมา สู้งัวกะป้อบ้านเราบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
โอ้ย ยอดกฐิน หลบในอยู่ <coughs> อืม ตากล้องกลืนน้ำลายนำเอือกๆอยู่ อืม
เดี๋ยวนี้ทางอีสานเราหันมาเลี้ยงงัวกะป้ออีกครั้งหนึ่งนะ อืม
ง่าย
อืม
มันได้ขายไวเดะ
อืม ขายบ่ บ่ได้ราคาแต่ว่ามันขุน
ขายไว
อือ ขายไว เลี้ยงปีสองปีขายแล้ว ปีกว่ากว่าก็ขาย
เรากลับไปอยู่บ้านเราเลี้ยงวัวกะปอน้อยเนาะ
เลี้ยง เลี้ยงบ่ได้ดอกผม บ่กล้าฆ่ามัน
ปลูกเห็ด ปลูกเห็ด ปลูกหยัง โอ๊ย ไปอยู่บ้าน อืม อื้อ
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย เอา สิพอทำนี่ละมั้งมื้อนี้ครับข้าวกับน้ำไป กินไปคุยกันนำ ได้แน่ความรู้ นิดๆหน่อยๆก็ คัดสรรเอาครับผมอะไร มีประโยชน์ก็กลั่นกรองเอา
อิ่มแล้ว หยาเอาหยาเอา ยามเช้ายามกลางวัน นายฮ้อยกับยายนงสิบ่ค่อยกินข้าวเดะ ถ้ามากินพ้อพี่พ้อน้องยามมื้อแลง พอได้แซ่บแซ่บนำกัน <laughs> จ้ะ
พอได้คุยกัน
พอได้คุยกันพร้อม
ครับผม มีหยังก็เว้าสู่กันฟัง
จ้ะ สำหรับมื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยก็ขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้
ครับอยู่ดีมีแรงกันทุกท่านครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีคร
อ จ้ะ สวัสดีจั้า
บ